นี่ขอยกให้เป็นร้านอาหารอีสานที่จึ้งสุดย่านแจ้งวัฒนะ เมนู create ไม่ซ้ำแต่รสชาติอย่างแซ่บทำถึงสุดๆ ชื่อร้านลาบลอเรนแค่จริตชื่อร้านก็ได้แล้ว ร้านนี้มีทั้งโซน outdoor แล้วก็ indoor ให้เลือกนั่งนะ เมนูก็คือหลากหลายทั้งแจ่วฮ้อนลาบย่างตำต้มแต่ละเมนูทำหน้าตามาได้จึ้งทั้งนั้นไฮไลท์เราต้องให้แจ่วฮ้อนเนื้อรวมที่ร้านใช้เนื้อออสมีทั้งเสือร้องไห้แล้วก็ใบพายเนื้อนี่รู้เลยว่าคุณภาพดีจุ่มไข่หน่อยแล้วเอาลงไปในหม้อแจ่วฮ้อนนะคือเลิศในชุดเนี้ยก็มีตับเนื้อและผ้าขี้ริ้วมาให้เราด้วยน้ำซุปแจ่วฮ้อนก็ทำได้ถึงเครื่องอีสานดีมากน้ำจิ้มมี4แบบนะแจ่วปลาร้าแจ่วเปรี้ยวซอสมิโซะแล้วก็แจ่วขมแนะนำให้จิ้มน้ำจิ้ม2อันสลับกันนี่เอามิโซะมาผสมแจ่วเปรี้ยวคือบอกเลยอร่อยมาก signature เมนูลาบลอเรนก็ต้องสั่งลาบหมูที่มากับเบคอนชิ้นหนาๆโตๆ glass มาด้วยปลาร้าบางๆคลุกกินรวมกันจะนัวขึ้นอีกเสิร์ฟมากับมันทอดด้วยเข้ากันไม่น่าเชื่อส่วนจานเนี้ยลิ้นซูวีย่างที่นุ่มแบบละลายเสิร์ฟมากับไข่ทัฟเฟิลอันเนี้ยหอมทัฟเฟิลแบบตะโกนเมนูเนี้ยคืออร่อยระดับเผ็ดได้อย่างดีเลยเมนูนี้ก็แนะนำเป็นตำเส้นเล็กหมูกรอบที่ใส่กากหมูมาด้วยหมูกรอบทอดมาดีมากแล้วปลาร้าคืออย่างนัวรวมทอดนี่ก็เป็นของทานเล่นที่กินเพลินมากเลยนะเผลอแป๊บๆหมดจานได้เลยปิดจบด้วยของหวานสักหน่อยกับลอเรนจัมบะการปิดท้ายมื้อที่สดชื่นมากและทุกวันศุกร์เสาร์มีดนตรีสดด้วยปักหมุดลาบลอเรนแล้วมาตามกันได้เลย